สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสองเสือ สองเสือ ไอ้หนุ่มตุรกีครับ หรือว่ารถขุดสายพันธุ์จากตุรกี เจอไอ้หนุ่มซามูไร <laughs> HIDROMEK เจอฮิตาชิครับ HIDROMEK HMK 220 LC ใครจะฟาสต์กว่ากันครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห งานทอยดินครับ <laughs> โอ้ ว่าจะลงคลองมาได้นี่ครับ ก็ต้องมีใจรักนะครับ เดินมาเป็นกิโล ใส่บูทมาจัดเต็ม อ่ะ HITACHI ZX 200-1 อดีตเคยแรงครับ ปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ อายุอานามเนี่ยเบียดเบียด 10 ปีครับ แต่ยังแจ๋ว ส่วนไอ้หนุ่มตุรกีนี่ แกะมาได้ปีกว่าครับ ประมาณปีครึ่ง หล่อเหลาเอาการทีเดียวครับหนุ่มใหญ่ โอ้ เมื่อกี้นี่หนึ่งคิว ฟันหลุดไปแล้วครับ ถ้าได้ฟันแหลมๆนี่ ล้วงสะใจมากครับ <laughs> ต้องเป็นจังหวะจะโคน 23 ตันนะครับ สำหรับน้ำหนักปฏิบัติการตีไปเลย เจ้า HIDROMEK 220 ส่วนฮิตาชินะ 20 ตันครับ ZX 200-1 ร่วมด้วยช่วยกันขุดคลอง ต้องเร่งงานครับ ต้องเร่งงาน บางที่ก็มีดินสมอง <laughs> ต้องเอาให้เร็วแล้วก็เป็นจังหวะจะโคนครับ งานขุดคลองก็จะไปเรื่อยๆครับ หลายกิโลอยู่ เสือเพิ่มจัดให้ครับคนขับ HIDROMEK ตัวนี้ใช้เครื่อง Isuzu 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ 4HK1 ส่วน Hitachi ZX 200-1 ใช้ 6BG1 ครับ Direct Injection HIDROMEK ก็ใช้มิซูครับ 6D34 แล้วก็มี 4HK1 มีเลือกนะครับ มีเลือก Isuzu กับมิซู Direct กับ common rail นะครับ มีเลือก 2 รุ่น อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะต่างกันที่เครื่องนะครับ ปั๊มนี่ K5V คาวาซากิจากอังกฤษ กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไฟท้ายหรือไฟส่องหลังนี่3ดวง สายแยกให้พร้อม ข้างหน้านี่1 2 3 4 5 6นะครับ6ดวง ไฟส่องหน้า6ดวงส่องข้างหลังนี่3ดวงเป็น9ดวงครับ ส่วนฮิตาชินั้นไฟ1 2 3 4 5ครับ5ดวงข้างหน้าข้างหลังไม่มี โอ้ ปุงกี1คิวครับบูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ3แฉก ท่อไฮดรอลิกนั่นใหญ่ครับ ปุงกีไม่มีเหงือกครับต้องมาเจาะติดเอง หรือว่าปีก <laughs> โอ้ ราวยึดหรือว่าราวจับเวลาขึ้นก็ออกแบบได้ดีทีเดียวครับ ปัจจุบันเป็น HMK 230 นะครับ น่าจะปัดเป็น230เลย นะครับ LC ก็ช่วงล่างใหญ่ยาว โรลเลอร์8ตัว9ตัวนู่นนะครับ ถ้าเป็นดูซานน่าจะ9ตัวนี้น่าจะ8ตัวครับ บางทีก็ลืม <laughs> ไม่ได้นับติดโคลนหมดแคเรีย2ตัว โรงงานอยู่ที่ตุรกี น้ำหนักนี่พอๆกับดูซานนะครับ225จะหนักกว่าแคทเน็กเจนนะครับหนักกว่า อ๋อแซะหน่อยแซะ เวลาทำงานก็จะมีไม้อย่างนี้แหละครับ <laughs> เสือเพิ่มทักทายนะครับ ตามสไตล์ของเขา ฮาเบิดมือน้องฮาเบิดมือเสือเพิ่มนี่ นี่ครับโอ้แกแต่ง นี่ครับ มีเสือเพิ่มก็อ่านงานออกหมดแล้วครับ ดูแลหมด อ้าว เจ้าขีดหนึ่งเล่น กิ่งไม้อยู่ครับ โอ้ แกแต่ง slope ไปในตัว ฝนจะมาแล้วพี่น้องมืดตึ๊บเลย ขอเวลาสัก10 นาทีได้ไหมเทวดา เดี๋ยวผมจะ เอาแค่10 หรือ 12 นาทีเดี๋ยวจะหนีแล้วครับ ลูบๆไปครับ โครงสร้างดูบึกบึนครับบึกบึน ส่วนฮิตาชินั่นก็ ถือว่า20 ตันครับน้ำหนักกำลังพอดี เป็นรถขุดที่น้ำหนักน้อยกว่าเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็น 5G ตั้งแต่ EX มานะครับZX 200-1 ใช้ 6BG นะครับ Direct -2 -3 -3 ใช้ Common Rail ครับนะตัวเดียวกับ HIDROMEK นะครับ CHK1 แต่ว่ามันไม่ค่อย work ครับไปใช้กับปั๊มฮิตาชิไม่ค่อย work นะครับพอรุ่น 5 ก็ มาเป็น 6BG เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เล่าสู่กันฟัง สำหรับเจ้าค่ายฮิตาชิครับรถใหญ่ๆยกให้เขารถในเมืองนี่ เยอะครับฮิตาชิขนาด250 ตันนะ250 ตัน350 ตันนี่ครับนะ รถในเมือง บุงกีเสยพี่น้องบุงกีเสย โซเวล ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกัน ยอดขายในอันดับ 3 ของโลกก็ไม่ธรรมดาครับฮิตาชิ อันดับหนึ่งน่าจะครองแชมป์อยู่ครับแคทเทอร์พิล่าอันดับโลกด้วยพี่น้อง นะครับ แต่ว่าถ้าเมืองไทยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่หนึ่ง นะครับ อันดับ3นะโคมัสึ อันดับ4น่าจะวันโวครับ อันดับ5ลิปแฮ อันดับ6ของใครนาะ อันดับ6ชักไม่ค่อยแน่ใจลืมพี่น้อง5 6 7น่าจะเป็น รู้สึกจะเป็นค่ายจาก จีนนะครับ ไม่แน่ใจว่า XCMG หรือซานี่นะ <laughs> ก็ เล่าสู่กันฟังครับ ถ้าเมืองไทยนะครับเมืองไทยน่าจะเป็นโกเบโก้นะครับ โกเบโก้นะครองแชมป์มานะครับ อันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ซานี่แซงครับซานี่ <laughs> มาแรงแซงทางโค้งนะครับ ตีตื้นมาอันดับหนึ่งครับ3 เดือนนี้ 3-4 เดือน ถือว่าสุดจัดเหมือนกันครับ ส่วนสวิตโมไม่ธรรมดาครับสวิตโมเนี่ยมาแรงกัน นะครับ ยอดขายเขานี่ปีนี้น่าจะ 2,000 คันนะครับ ไม่ธรรมดา สวิตโมถือว่าบูมมากครับ ปีนี้ปี 2563 นี่ ใช้กันเยอะจริงๆครับ ในเมืองไทย โดยเฉพาะ 200 และไอ้210 F6 กับ135 นะครับ Made in Indonesia โรงงานดูแลโดยญี่ปุ่น ก็ เล่าสู่กันฟังครับ เปิดไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าครับ โอ้ มืดแล้ว โอเคพี่น้อง ท่านใดสนใจที่จะปรึกษาเรื่องรถขุดนะครับ ก็ติดต่อมาได้หรือว่าซื้อขายรถขุด ขายไม่ออกบอกชาติเจริญทรัพย์เดี๋ยวจัดให้ค่ายไหนก็ได้ครับ หรือใครที่มีรถบ้านรถเก่ารถแก่ขายไม่ออกรุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นย่ารุ่นน้านะครับ ขายไม่ออกบอกชาติเจริญทรัพย์ครับ มีรถดำ <laughs> ขายไม่ออก เครื่องจักรหนักขายไม่ออกบอกชาติเจริญทรัพย์ครับ หรือท่านใดมีรถเป็นร้อยเป็นพันคันจอดตากแดดขายไม่ออกบอกชาติเจริญทรัพย์ครับเดี๋ยวไปขายให้ รถเกี่ยวข้าวขายไม่ออกบอกชาติเจริญทรัพย์ครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ฟังนะครับ มีเยอะเหมือนกันรถเกี่ยวข้าวในเมืองไทยนะฝีมือของคนไทย ช่วงนี้จะถึงหน้าเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ เอาแค่ 13 นาทีเพราะผมต้องเดินทางไปประมาณครึ่งกิโลครับ รถจอดไว้ครึ่งกิโล เดี๋ยวจะเปียกฝนหมดนะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้อง ยกเว้นเรื่องเงินครับ อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ